มาดูอาการเสียงนะครับ เออ เสียบปลั๊กดูนะครับ โชว์ แล้วเปิดดูครับ ดูอาการ อ้าว นี่ครับ อืมอาการเสียงดังครับ เดียวไม่ได้ครับ เนี่ย ไปดูว่า เป็นเพราะอะไรครับ นี่ลักษณะ โชว์นี่ โอ้ อ๋อ อ๋อเออ นี่ครับอากาศเย็นด้วยไม่แตกไฟก็นานปีอ่ะติดง่ายเปราะบางครับ ไม่ออกครับ ขัดถูด้านหน้าสักหน่อย ติดติดแต่พื้นครับติดใบ โชว์ อืมอืม แกนก็ยังดีอยู่ครับไม่มีรอยครับ อ่าพูดก็ไม่หลวม แต่เสียงดังได้ นี่ครับตัดตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ หาไม่ได้ครับใส่ซ้อนตัวครับ ชุบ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  ใส่เลยครับ นี่เรียบร้อยครับ แน่นๆ อ่าโอ้แน่นกว่าเก่าครับ จะสีที่นะครับ เสริมเสริม แต่งครับ ว้าแค่นี้ได้ครับ เดี๋ยวประกาศสักหน่อยครับ กันหลุด ที่บานเลยครับ กันหลุดออกครับ นี่ครับได้แล้ว ใส่สีตัวด้วยครับ ครั้ง โอเค เออ อ่าไหนดัง โอ้ โอ้ ติดอีกครับ ใส่คืนเสร็จแล้วเรียบร้อย อืม ตอนใส่ครับ ใส่กาวสองหน้าหรือเทปพันสายไฟแปะนะครับ น็อต กันการดูดช็อตได้ครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ตะแกรงตะแกรงเป็นเหล็กครับนี่ก็เหล็กน็อตเป็นเหล็กเชื่อมต่อกับเหล็กครับ กันไว้ดีที่สุดครับ อย่างนี้นะฮะ แปะเลยครับ ครบอันเลยครับ นี่ หัวน็อตเป็นเหล็ก กันไม่ชนเหล็กนี้ เผื่อเครื่องมีปัญหาดูดช็อตก็จะได้ไม่โดนเราครับ ใส่ตรงล็อก ขันเลยครับ ดูเดือยครับเดือย ตั้งให้ได้ตรงกันครับ ใส่ตา ขันครับ บนเข็มนาฬิกาครับเป็นเกลียวซ้ายครับ แน่นเลยเลย อ่าทีนี้ก็ โอเคครับ ทีนี้ได้ทดลองครับ อืม อ่าดัง อ่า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 นะครับ เดี๋ยวต้องหาน้ำมัน จับหยอดหน่อยครับมันจะดังติ๊ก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  อืมใช้ได้ครับโอเคครับ โอเค